เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 22 ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่กลับมาเกิดได้อย่างไรนะ คราวที่แล้วหลวงพ่อพยายามแยกให้เห็นว่าพุทธเจ้าท่านทรงอยู่ลำพังเนี่ย ท่านก็ทรงสาธยายปฏิจจสมุปบาทแต่เพียงลำพังนะแล้วท่านแยกเป็น อายตนะหกทีละหัวข้อเพราะจะแสดงให้เห็นว่าการก่อกรรมเนี่ย ที่ทำให้เกิดภพชาติเนี่ยเกิดได้ทุกขณะนะไม่ว่าจะจาก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายหรือธรรมารมณ์นะ เราลองพิจารณาเรื่องรูปดูก็ได้นะอย่างใคร นั่งอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเป็ด อยู่โดยรอบนะอย่างตากระทบรูป นี่ก็ทำให้เกิดจักขุวิญญาณสามสิ่งรวมกันเรียกว่าผัสสะ ผัสสะไปที่รูปแล้วนะ ผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนาสุขทุกข์นะจากรูปเป็ด จากรูปปราสาทข้างหลังนะข้างมีสวนองุ่นด้วย นั้นผัสสะเป็นปัจจัยก็จะเกิดเวทนานะ เห็นปราสาทแล้วโอ้มีความสุขสวยดีอยากเป็นเจ้าของปราสาทตรงนี้ นั่นสวนองุ่นเขาทำเหล้าไวน์หรือเปล่านะเห็นไหม พอเวทนาก็จะไปแล้ว มีสุขบ้างหรือว่าเห็นแล้ว ผัสสะเขาจากรูปทำให้เกิดทุกข์บ้าง อย่างนี้นั้นเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี ไปที่รูปนะ รูปที่สวยงามก็อยากได้โอ้อยากเป็นเจ้าของปราสาทหลังนี้ อยากมาอยู่ที่นี่นะ หรือเห็นแล้วเหงาว้าเหว อยากพ้นไปจาก ภาพเหล่านี้ปราสาทที่โดดเดี่ยวอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยตัณหาก็ อยากได้ภาวะที่ดีอยาก พ้นจากภาวะที่ไม่ดีวิภวตัณหาหรืออาจจะกำหนัดกับรูปต่างๆที่เห็นกันแล้วแต่นะ ก็จะดูว่าพุทธเจ้าท่านก็ทรง แยกทีละหัวข้อนะ เมื่อตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีเนี่ย กามตัณหาที่พอใจกับรูปที่สวยก็ยึด เป็นกามุปาทานเห็นไหมกามุปาทาน ยึดกับความ อยากได้รูปก็จะลงมือก่อพฤติกรรมนะ บางคนก็อาจจะถ้าเป็นคนกับคนก็ไปจีบกันถ้าเป็นคนกับวัตถุก็พยายามที่จะไป หามาเป็นเจ้าของให้ได้นะก่อกรรม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลเห็นไหมบางคนก็ไปจีบกันด้วยกุศลบางคนก็ล่อลวงกันด้วยอกุศลนะหลอกลวงลวนลามหรือว่า ข่มขืนนะที่เราเห็นข่าวเรื่องกามแล้วกันนะจากรูปนะ ใช่ไหมนั้นอุปทาน เป็นปัจจัยภพจึงมีเนี่ย จากรูปนี่ก็มีได้ทุกๆขณะนะถ้าไม่เข้าใจนะ เมื่อไปก่อกรรมที่เป็นกุศลอกุศลแล้วกับรูปนะ กับรูป ก็อย่างเช่นใครไปขอกันมาแต่งงานเป็นกุศลจัดพิธีกรรมสวยงามเลิศหรู มาอยู่ด้วยกันมีความสุขเห็นไหมนี่ก็จะเป็นเกิดเป็นกุศลนะ เกิดการอยู่ด้วยกันที่มีความสุขเป็นกุศลแต่ ในที่สุดก็ต้องแก่เฒ่าชรา ป่วยไข้ไหมแล้วก็ต้องตายจากกันไหมเนี่ยก็เป็น ชรามรณะแล้วก็ต้องร้องไห้เสียใจคร่ำครวญจากความพลัดพรากเหล่านั้นน่ากลัวเหมือนกันนะน่ากลัวเหมือนกัน ถึงแม้ว่าก่อทำกุศล อาจจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ ที่ไปจำเรื่องที่ดีงามจากรูปเหล่านั้นอย่างเช่นเอาหลวงพ่อพูดถึงรูปองคุลิมานก็ได้ มีตัวตนไหม ที่จะก่อกรรมพายะมีตัวตนไหมที่จะก่อกรรมคิดดูดีๆสิแล้วจะไปเกิดบนสวรรค์เพราะองคุลิมานเพราะพายะได้ไหมในเมื่อ ไม่มีพายะในโลกนี้ผู้ชันตรัสไม่องคุลิมานก็ไม่มีในโลกนี้เห็นไหมถึงจะไปก่อกรรมแล้วขึ้นสวรรค์นะมันก็ไม่ได้ถาวรนะเพราะต้องเสื่อมตกลงมา ถ้าไปก่อกรรมกับรูปอย่างเช่นไปก่อกรรมกับรูปองคุลิมานในแง่ร้ายเนี่ยควรทำไหมในเมื่อองคุลิมานไม่มีตัวตน ก่อกรรมกับพายะ รูปพายะในแง่ร้ายเนี่ย โกรธเกลียด อาฆาตพยาบาทอะไร แล้วแต่ทำร้ายร่างกายควรทำไหมในเมื่อมีพายะในโลกนี้เห็นไหมแล้วก็ไปตกนรกเพราะพายะสมควรไหมไม่สมควรนะเพราะไม่มีพายะในโลกนี้นะ เนี่ยที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยจะเห็นภาพแล้วว่าโอ้พระเจ้าท่านแยกทีละสายเพราะว่า ทุกอายตนะเนี่ยตั้งแต่รูปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะก่อกรรมรับขึ้นสวรรค์ตกนรกได้ แต่ถ้าทบทวนดูแล้วก็ทบทวนสาย นิโรธแล้วกันนะเอาตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณ สามสิ่งแล้วก็ได้กับผัสสะเอ้าแสดงว่าวิญญาณจักขุวิญญาณก็ไม่มีตัวตนนี่ในการเห็นรูปเป็ดในการเห็นรูป ประสาทอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีตัวตนนี่เห็นไหม สามสิ่งแล้วก็ผัสสะผัสสะก็ไม่ได้มีตัวตนนี่ไม่ใช่เราผัสสะไปที่รูปนะ ถ้าจะเป็นสายดับเนี่ยก็จะเห็นชัดๆเลยไว้ตรงๆเลยนะว่า ตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณ ก็ละ ทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นวิญญาณเพราะว่าวิญญาณจักขุวิญญาณมันเกิดจากตากระทบรูปอย่างนี้นะพูดถึงสายดับนะ ละอวิชชาเนี่ย ทำวิชาให้เกิดขึ้นอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อตากระทบรูปสามสิ่งแล้วก็ผัสสะเนี่ย ก็ไม่มั่นหมายนะละทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นผัสสะไม่ใช่เราผัสสะนะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเนี่ยก็ละทิฏฐิมานะว่าเรามี เราเป็นเวทนานะละราคะเห็นไหมบรรเทาปฏิฆะเนี่ย ละอวิชชาทำวิชาให้เกิดขึ้นนี้นำมาใช้ได้แล้วนะทีนี้ นั้นเวทนาจากรูปเนี่ยเป็นปัจจัยตัณหาก็เลยมีตัณหาในรูปเนี่ยอยากได้รูปที่ดีอยากพ้นจากรูปที่ไม่ดีเห็นไหม นั้น ก็ไม่ใช่เรามีเราเป็นตัณหานะอ้าว ถ้าตัณหามันเป็นเหตุของความเกิดทุกข์มันเล่าร้อนก็ ละตัณหาเห็นไหม ละตัณหาซะเพราะว่าเห็นแล้วว่าโครงสร้างทั้งหมดไม่มีตัวตนเมื่อตัณหาดับ อุปทานที่ยึดมั่นกับความอยากได้รูป อยากได้รูปประสาทอยากได้รูปผู้หญิงผู้ชาย มันไม่ใช่รูปแล้วทีนี้เพราะว่ามันเห็นเป็นกระแสเหตุปัจจัยทั้งหมดแล้ว แล้วสุขทุกเวทนาก็ไม่ใช่เราละทิฏฐิมานะไปแล้วว่าเราจะได้มีสุขทุกเวทนาจากรูปมันไม่ใช่ รูปไม่ใช่อย่างที่มั่นหมายสักอย่างเดียวเห็นไหมในตัณหาดับอุปทานที่จะยึดมั่น ในกามุปทานก็ไม่มี เมื่อความยึดมั่นในกามุปทานไม่มีทิฏฐุปาทานไม่มีศิลปตุปาทานไม่มี อัตวาทุปาทานยึดมั่นว่ามีเป็ดในรูปอย่างนี้ ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้จะไปก่อกรรมได้ไหมอุปกรณ์ในการก่อกรรมก็ไม่มีนะตรงนี้สำคัญมากตัวฉันทะราคะในรูปแบบคือตัวอุปทานนิทละฉันทะราคะในรูปปราสาทในรูปสวนองุ่นในรูปเป็ด มันจะก่อกรรมได้ไหมเนี่ยอุปทานยังไม่มีนะขณะที่โยมฟังเนี่ยอุปทานยังไม่มี ภพก็ยังไม่มีนะเห็นไหมเนี่ยยังไม่มีคือยังไม่เข้ามาเพราะไม่สร้างเหตุปัจจัยขึ้นมา เมื่อภพยังไม่มีการก่อกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยตรงนี้ที่โยมนั่งดูหลวงพ่ออยู่เนี่ยตรงนี้มีใครขึ้นสวรรค์ไหม นาทีนี้มีใครตกนรกไหม ไม่มีก็เพราะยังไม่มีการก่อกรรมไงยังไม่มีการก่อกรรมก็เพราะยังไม่มีอุปทานในสิ่งนั้นคือฉันทะราคะในสิ่งนั้นนอกจากสภาวะอุปทานนะก็คือฉันทะราคะในรูปเห็นไหม ฉันทะในราคะในรูปฉันทะราคะในเวทนาที่ได้เห็นรูปอันนั้น ฉันทะราคะ ในความจำรูปว่ารูปปราสาทที่สวยมากเลยอยากจะมาซื้อเป็นเจ้าของที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ฉันทะราคะในสังขารในความคิดปรุงแต่งโอ้โห คิดถึงปราสาทเหล่านี้ นี่เรามันเป็นเราแต่ที่กำลังคิดถึงปราสาทมันคู่ควรกับเรามากเนี่ยก็มีฉันทะราคะกับความคิด แล้วก็มีฉันทะราคะกับวิญญาณโอ้โหเห็นปราสาทแล้วมีความสุขเห็นไหมมันถึงจะต้อง มันมาจากความอยากแล้วก็เลยยึดนี่ไงพอยึดแล้วจะฉันทะราคะแต่ถ้าบอกว่ารูปมันอยู่ไปตามภาษามันไม่รู้เรื่องด้วยนะ อุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีพอละฉันทะราคะ ในปราสาทหลังนี้ ในเป็ดเหล่านี้เนี่ย จะมีใครมาก่อกรรมได้ไหม กับเป็ดเหล่านี้กับปราสาทหลังนี้ไหมเนี่ย เพราะอุปทานคือส่วนฉันทะราคะดับตัวนี้สำคัญมากนะ แต่ต้องเห็นสภาวะนะอุปทานไม่ใช่แค่พูดเอาแต่ปากว่ายึดมั่น สภาวะมันคือฉันทะราคะ อุปทานดับไม่มีอุปกรณ์ในการก่อกรรมกับรูปเห็นไหม ภพก็ดับชาติจะเกิดบนสวรรค์นรกตรงนี้เดี๋ยวนี้ได้ไหม ถ้าการเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่มีใครเกิดนะ มันเกิดมาเป็น การเกิดของขันธ์การเกิดของอายตนะ ในนิกายนั้นๆในสัตว์นิกายนั้นๆไม่ใช่คนเกิดนะแต่เกิดมาจากการก่อกรรมที่ว่ามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นี้เป็นต้น แต่ไม่ใช่สัตว์เกิดหรือคนเกิดนะในปัจจุบันเนี่ย เกิดการเกิดมาจากภพมีการก่อกรรมเป็นลักษณะนั้น ใครหนอเนี่ยที่มีภพใครหนอก่อภพมันไม่มีนะ ที่พระสารีบุตรตอบเนี่ยภพไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำ ไม่ใช่แต่บุคคลใดนะบุคคลอื่นช่วยกันทำก็แปลว่ากรรมเนี่ยไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำ แต่มาจากอุปทานที่เขาไปยึดมั่นแต่กรรมกับผลของกรรมมีเช่นไปโกรธเป็ดเหล่านี้นะหรือไปโลภอยากได้ปราสาทเกิดไหมเกิดทุกขเวทนาขันธ์นะไม่ใช่เราเกิดนะ เกิด ความโลภเนี่ย โกรธหลงเนี่ยไหมก็เกิดไหมเกิดเพราะว่าก่อกรรมโลภโกรธหลงไปอกุศลกรรมก็เกิดเป็นทุกขเวทนาขันธ์ นะทั้งหน้าตาก็เศร้าหมองจำแต่เรื่องที่ไม่ดีที่โลภโกรธหลงคิดแต่เรื่องโลภโกรธหลง อยากรับรู้แต่เรื่องโกรธหลงนี่เกิดนะแต่ไม่ใช่คนเกิดสัตว์เกิดนะ เรื่องเกิดมาจากการก่อกรรมเห็นไหมคือกรรมถึงเป็นอนัตตาอย่างนี้ เพราะว่าตัวการก่อกรรมนั่นก็เกิดจากอุปทานนี่ไงถ้าอุปทานไม่มีโดยประการทั้งปวงไม่มีความยึดมั่นในประสาทตรงนี้จะก่อกรรมโลภโกรธหลงกับประสาททางนี้ได้ไหมกับรูปเห็นไหม เนี่ยแล้วใครหนอมีอุปทานก็ไม่มีมาจากตัณหาถ้าไม่มีตัณหาอยากได้ประสาทนี้มันจะยึดไหมมันจะก่อกรรมไหมหรือจะไปเกิดนรกสวรรค์เพราะประสาททางนี้ไหม อาจจะมีคนเคยสู้กันฆ่ากันแย่งไปเจ้าของปราสาททางนี้มาแล้วก็ได้นะแต่ปราสาททางนี้มันก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะอาจจะมีคนตกนรกเพราะปราสาทดังนี้อาจจะมีคนขึ้นสวรรค์เพราะปราสาทดังนี้หรือ การก่อกรรมกับปราสาทนี้ในหลายร้อย ปีที่ผ่านมาก็น่าจะมีเยอะนะแต่ว่า พระเจ้าท่านทรงเห็นมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นนะในเรื่องของปฏิบัตินี่พวกเราก็ นำมาพิจารณาเป็นโยนิโสไว้เสมอเพื่อให้เกิดสติสัมปชัญญะเวลาที่ตากระทบรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าอย่างหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่มั่นหมายโดยความเป็นรูปทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่รูปก้อนหินไม่ใช่รูปใบหญ้า ไม่มั่นหมายว่าเป็นรูปขนนกหรือขนคิ้วหลวงพ่อนะคือไม่มั่นหมายในความเป็นรูปทั้งหลายอย่างนี้จะก่อกรรมได้ไหม ไม่มั่นหมายโดยความเป็นตา ไม่มั่นหมายในความเป็นรูป ไม่มั่นหมายในความเป็นจักขุวิญญาณไม่มั่นหมายโดยจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายว่าโดยความเป็นเวทนาจะก่อกรรมได้ไหมทีนี้ก็จะสามารถเห็นวิธีการปฏิบัตินะโยนิโสไว้เสมอๆเป็นหายสุริยะถ้าไม่หมายว่าเป็นเวทนาจากขนนกหรือจากขนมปังเนี่ยจะก่อกรรมได้ไหม ว่าไม่ใช่เวทนาตัณหาก็ไม่มี ก็ดูสภาวะตรงปัจจุบันหลวงพ่อก็ดูอย่างนี้นะข้างหน้าเนี่ย พ่อ มีไม่มีอุปทานมาก่อนเห็นไหมฝั่งไม่อุปทานเป็นฝั่งนิพพานฝั่งไม่อุปทานเนี่ยเป็นฝั่งวัฏฏะที่ยึดแล้วก็ก่อกรรมแย่งกันนั้นนิพพานมีตลอดเวลานะที่ฝั่งที่มีอุปทานอยู่ข้างหน้าตลอดเวลาถ้าโยมปฏิบัติแล้วมีเป้าหมายไม่กลับมาเกิดจงเห็นฝั่งนิพพานนะอยู่ข้างหน้าตลอดเวลาถ้าเผลอนิดเดียวปั๊บมันพลิกเป็นฝั่งมีอุปทานยึดมั่นมีฉันทราคะปั๊บมันก่อกรรมได้ทันทีเลย นะกับรูปกับเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมลมนะมาจากผัสสะหกทางเนี่ยแต่ถ้าเห็นฝั่งนิพพานไม่เสมอเสมอว่าฝั่งไม่อุปทานข้างหน้าเนี่ยอีกหนึ่งนาทีมีอุปทานไหม มียึดมั่นว่าประสาทของเราไหมหลวงพ่อเนี่ย ยึดมั่นว่ารูปของเราขนมปังของเรา อะไรของเรารอบๆตัวไหมไม่มีอีกหนึ่งนาทียกเข้าปฏิบัติดู อีกหนึ่งนาทีอุปทานยังไม่มีคือยังไม่เกิดยังไม่ได้เข้ามาในใจนะไม่ใช่อุปทานยึดพื้นที่ไว้ตลอดเวลาไม่มีนะโยมไม่ได้มีอนุสัยก็ไม่ยึดพื้นที่ตลอดเวลายังไม่มีนะถ้าไม่สร้างเหตุมันก็ไม่มี นั้นอีกหนึ่งนาทีถ้าอุปทานยังไม่มีภพก็ยังไม่มีนะตอนนี้มีใครก่อกรรม ไหมที่นั่งดูหลวงพ่ออยู่เนี่ย ถ้ายังไม่ก่อกรรมกุศลอกุศลตอนนี้มีใครเกิดนรกสวรรค์ไหมอีกหนึ่งนาทีตรงนี้เห็นไหมยกแค่เพราะว่าเอ้าอย่างนี้ก็ปฏิบัติได้ทุกที่สิแล้วจะนั่งจะเดินตรงไหนก็มองไว้ ทุกขณะว่าอุปทานยังไม่มีนั่นแหละคือฝั่งนิพพานพุทธเจ้าตรัสแล้วว่า ฝั่งไม่มีอุปทานคือฝั่งนิพพานใช่ไหมแต่ถ้าพลิกเดียวไปมีฉันทะราคะ ฝั่งอุปทานเนี่ยเป็นฝั่งวัฏฏะเนี่ยเดี๋ยวก็จะก่อกรรมกันแล้วเห็นไหม แต่ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ก่อกรรมนะนี่คือความลึกซึ้งนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่ได้ มาเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้ไม่เกิดได้อย่างไรก็จะพบความละเอียดลึกซึ้ง ในทุกๆแง่มุมมากขึ้นมากขึ้นจนสามารถที่นำมาใช้ กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ ความตั้งเป้าหมายว่าปฏิบัติ ทำให้ไม่เกิดได้อย่างไรเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้จริงนะก็ขออำนวยพรให้พวกเราทุกท่าน ได้ปฏิบัติให้เข้าถึง มรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด